มี shipment เข้ามาช่วงที่ไม่ได้เข้ามา 3 เดือนก็เลยตกใจนี่เป็น shipment แรกในช่วง 3 เดือนฮะ ก็เลยพามาให้ดูว่าวันนี้มีอะไร shipment แรกของ fizik แต่ที่แปลกใจก็คือทำไมกล่อง fizik สีเขียว มาดูกันว่ามีอะไรดีกับ fizik อันนี้ คือจริงๆก็บอกได้เลยนะกล่อง fizik อะปกติอะมันจะเป็นสีดำนึกออกไหม ผมว่าอันเนี้ยเด็ดนั่นไง Welcome to the future มีอะไรดีแน่นอน มา เปิดพร้อมกัน จริงๆด้วยครับ สวยงามมากครับ เทคโนโลยีใหม่ของอนาคตครับ fizik Adaptive เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะ พี่ๆอาจจะเคยเห็นแล้วล่ะ เทคโนโลยีเนี้ย ที่รองเท้า Adidas ถูกต้องฮะ ตัวเดียวกันฮะ แต่ตอนนี้ฮะ มาอยู่ที่เบาะ fizik ผมบอกได้เลยว่า สวยงาม สง่า และเบามาก ความกว้างของเบาะที่ 146 น้ำหนัก ตอนนี้ยังไม่มีบอก ผมจะหาน้ำหนักให้ แต่ประเด็นก็คือว่า ทำไมมันสวยอย่างนี้เนี่ย เข้ามาใกล้ๆหน่อย นี่ ดูสิ นี่คือเทคโนโลยีของอนาคตจริงๆ อย่างที่เขาบอกฮะ Welcome to the future โอ้โห ผมพูดได้เลยว่า ไม่ธรรมดาตัวนี้ที่ความกว้าง 146 นะฮะ fizik Adaptive เอาละครับ บอกได้เลยว่าเด็ด บ๊ายบาย